สูตรลัดจัดรูปภาคตัดกรวยทำแบบนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบ alevel คณิต1 ปี 67 โจทย์ต้องการจุดยอดทั้งหมดของภาคตัดกรวย และก็ให้สมการหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้ไม่ว่าภาคตัดกรวยของน้องเนี่ยจะเป็นวงกลมวงรีพาราไฮเปอร์วิธีลัดสูตรลัดในการจัดรูปทำแบบเดียวกันหมด มาถึงน้องจับคู่ x กับ x และดึงตัวร่วมออกมา ดึงเฉพาะตัวเลขนะ 9 กับ 18 ดึง 9 ออกมา ไส้ในเหลือ x กำลัง2บวก 2x ทีนี้ยังไม่จบ เสร็จแล้วจับคู่ y กับ y ก้อนนี้กับก้อนนี้ ดึงตัวร่วมที่เป็นตัวเลขออกมา ถ้ามีลบต้องดึงลบ เห็นไหมถ้ามีลบต้องดึงลบออกมาด้วย แสดงว่าพี่จะต้องดึงลบ16 ข้างในจะเหลือ y กำลัง2แต่ไอ้ก้อนนี้160 ต้องหารด้วยลบ16 มันจะติดลบ10 แล้วก็มีค่า y อยู่ด้วย ลักษณะนี้ เสร็จแล้วใครไม่เกี่ยวไอ้247 ไม่เกี่ยวใช่ไหมไปด้านขวา นี่คือขั้นตอนแรก หลังจากนั้นจะเริ่มวิธีลัดแล้วนะ ให้น้องเขียน 9 มาก่อน ตรงนี้นะ เขียน 9 มาเฉยๆก่อน เพราะว่ามันมีอยู่แล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ย x กำลัง2พอน้องเจอ x กำลัง2อ่ะ ให้เขียน x มาตัวเดียว และหน้า x หารด้วย 2 อีกหนึ่งรอบนะ และหน้า x หารด้วย 2 ตอนแรกมันเป็นบวก 2 พอเอา 2 ไปหารเหลือบวก 1 และทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้เลย เสร็จแล้วไอ้ y ทำเหมือนกัน มันมีลบ16 เขียนลบ16 มา แล้วเปิดวงเล็บ เหมือนเดิม y ทำเหมือน x เจอ y กำลัง2เขียน y มา1ตัว และหน้า y หารด้วย2ลบ10หารด้วย2เหลือลบ5เขียนลบ5มา และทั้งหมดยกกำลัง2ไอ้ด้านขวาคือ247แต่ยังไม่จบ น้องจะต้องมีการบวกไอ้ข้างหน้าเลข9ไม่มีเครื่องหมายใช่ไหมคือเครื่องหมายบวก น้องจะต้องบวก9เข้าไป และทีนี้มันต้องคูณกับเลขหลัง x ที่เป็นเลข1อ่ะแล้วก็ยกกำลัง2เสร็จแล้วตาลบ16บ้าง มันติดลบใช่ไหมก็ต้องจิ้มลบ16มา ก็ต้องเขียนลบ16มา และเสร็จแล้วยังไม่จบ มันจะต้องไปคูณกับไอ้เลขหลัง y หลัง y จะใช้5หรือลบ5ก็ได้ เพราะกำลัง2มันก็ค่าบวกอยู่ดี พี่ใช้เลข5แล้วกันนะ และยกกำลัง2ด้านซ้ายพี่ลอกเหมือนเดิมเป็น9คูณ x บวก1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ลบ16คูณกับ y ลบ5ทั้งหมดกำลัง2ทีนี้พี่ก็ไปรวมเลขด้านขวา ตัวแรกเป็น247 1กำลัง2ได้1คูณ9ก็ได้9ใช่ไหมมันจะเป็น247ขอเขียนตรงนี้นะ แล้วก็ไปบวก9แล้วก็ไอ้ด้านขวาเนี่ยที่มันติดลบเนี่ย5 5 25 25คูณ16ตั้งเลขแป๊บหนึ่งนะ25คูณ16 6 5 30 0ทด3 6 2 12ทด3เป็น15 1คูณ5เป็น5 1คูณ2ได้2บวกกันเป็นเลขกลมๆที่พี่ไม่พอนะได้400 มันก็กลายเป็นลบ400ซึ่งถ้าเป็นพี่พี่ก็รวมไอ้คู่หน้าก่อนไอ้คู่หน้าเนี่ยจะเป็น256คู่เนี้ย247กับ9อ่ะได้256แล้วก็ไปลบ400แสดงว่าคำตอบต้องติดลบแน่ๆเราก็เอา400ไปลบ256อันนี้10อันนี้9อันนี้3เหลือ1เหลือ4เหลือ4เป็นลบ144ทันพี่ไหมแสดงว่าไอ้ด้านขวาเป็นลบ144พี่เลื่อนนะพี่เลื่อนนะ ทีนี้ถ้าน้องคุ้นรูปแบบภาคตัดกรวยอ่ะถ้าตรงกลางเป็นลบอ่ะมันมีรูปแบบเดียวคือไฮเปอร์โบลาแต่ว่าถ้าจะตอบได้ว่าใครคือจุดศูนย์กลางใครคือจุดยอดอ่ะด้านขวาจะต้องเป็นเลข1แสดงว่าน้องต้องไปหารด้วยลบ144ตลอดเพื่อให้มันกลายเป็นเลข1และทีนี้น้องดูก้อนนี้นะ ไอ้ก้อนเนี้ยมันโดนลบ144หารนะลบกับลบตัดกันเป็นค่าบวกถูกต้องไหมและ16ตัด144จะเหลือ9พี่ดันมันขึ้นหน้าเลยเป็น y ลบ5ทั้งหมดกำลัง2ส่วน9แต่ในทางกลับกันไอ้ลบ144อ่ะมันต้องหารทั้ง3ก้อนถูกต้องไหมมันก็ต้องไปหารกับก้อนหน้า แต่พอก้อนหน้าบวกหารด้วยลบอ่ะมันจะต้องมีค่าลบ และ9ไปตัด144จะเป็น16พอดีและไอ้ x ก็ลอกมาเหมือนเดิมมันก็จะเป็น x บวก1ทั้งหมดกำลัง2ส่วนไอ้ด้านขวาลบ144ก็หารด้วยลบ144ก็กลายเป็นบวก1เป็นมุมมองนี้ ทีนี้พอด้านขวาเป็นเลข1และถ้าเป็นไฮเปอร์โบลาน้องจะต้องสังเกตว่ามันเอาใครขึ้น มันเอา y ขึ้นแสดงว่าเป็นเปอร์ y และสมการไฮเปอร์โบลา y หน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะเป็น y ลบ k ทั้งหมดกำลัง2ลบ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2ส่วน a กำลัง2แล้วก็ส่วน b กำลัง2ฝั่งนี้เป็นเลข1สิ่งที่พี่ต้องหาอันดับแรกคือจุดศูนย์กลางที่ชื่อว่า HK เวลาตอบ HK อย่าตอบผิดนะอย่าตอบผิดนะ HK ต้องตอบหลัง x แล้วก็หลัง y หลัง x จะต้องมีการกลับเครื่องหมายถูกไหมเพราะว่า h มันอยู่หลัง x ก็จากบวก1กลายเป็นลบ1ส่วนไอ้ค่า k อยู่หลัง y ต้องกลับเครื่องหมายมันเป็นลบ5ก็กลับเป็นบวก5เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางของเราอ่ะเป็นลบ1กับ5อย่างนี้นะอย่างนี้นะลบ1กับ5และถ้าเป็นเปอร์ y ก็จะอยู่บนล่างใช่ไหมลักษณะกราฟอยู่ด้านบน แล้วก็อยู่ด้านล่าง แต่สิ่งที่โจทย์ถามเราไม่ต้องหาครบ10อย่างอะเนาะสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามใครนะเขาต้องการแค่จุดยอดและถ้าน้อง จำจุดยอดได้เนี่ย จุดยอดอะมันจะต้องหาค่า a มาก่อนจำได้ไหมจุดยอดอะถ้าจะรู้จุดยอดอะมันจะต้องหา a มาก่อนซึ่งน้องก็เทียบตามตำแหน่งเลยว่าเฮ้ยไอ้9เนี่ยกับ a กำลัง2อะ มันเท่ากันแสดงว่า a ต้องเป็นเลข3เห็นไหมแสดงว่า a ต้องเป็นเลข3 และทีนี้ A คืออะไรวะพี่ A คือยืดแล้วเจอกราฟ ก็คือจะเป็นการยืดบนล่าง และยืดซ้ายขวาคือไม่เจอกราฟเนี่ย ยืดขึ้น 3 หน่วย และยืดขึ้น 3 หน่วย และที่เราหา A มาเพราะว่าปลาย A มันคือจุดยอด ไอ้นี่คือ v1 จุดยอดอันที่ 1 ไอ้นี่คือ v2 จุดยอดอันที่ 2 แล้วเวลายืดขึ้นยืดลงอ่ะ ยืดขึ้น y เพิ่มยืดลง y ลด ตอนแรก y เป็น 5 มันยืดขึ้น 3 ก็จาก5บวก3ก็เป็น 8 x เท่าเดิมก็กลายเป็นลบ1กับ 8 ถัดไปมันยืดลง 3 ใช่ไหม จากเดิมตอนแรกลบ1 5 พอมันยืดลง y ต้องลด 5 ลดไป 3 ก็ต้องเหลือ 2 เพราะฉะนั้นไอ้ด้านล่าง x ต้องเท่าเดิม พิกัดก็จะเป็นลบ1กับ 2 ดังนั้นจุดยอดที่น้องได้ตอบทั้งหมด 2 ค่าก็คือลบ1 8 กับอีกอันหนึ่งก็คือลบ1กับใครนะลบ1กับ 2 เพราะฉะนั้นน้องก็ไปดูช้อยที่ใช่ที่เป็นลบ1 8 กับลบ1 2 ตอบช้อยที่ 3 นั่นเอง ประมาณนี้
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน